ขณะเดียวกันการระดมยิงของฝั่งกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าก็คือยิงมาอย่างต่อเนื่องมีลูกระเบิดจำนวนมากตกที่ฝั่งไทยเจ้าหน้าที่เองขณะที่ไปสำรวจนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงไปตรวจวัตถุระเบิดปรากฏว่าเสียงปืนก็ยังคงดังขึ้นเป็นระยะเลยค่ะ
ยิงอัดมาเลยนะตอนนี้ยิงมาถี่เกินไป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 ขึ้นรถขึ้นรถครับ พอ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 เห็นแล้วเห็นแล้วไปแลนแลนแลน จะประมาทจะประมาทครับขึ้นรถครับขึ้นรถไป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  นั่นมาแล้วไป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 
นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุด EOD แล้วก็ฝ่ายปกครองท้องถิ่นต้องวิ่งหนีออกมาจากสวนยางพาราที่ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทตาควายแล้วก็เนิน 350 หลังจากได้ยินเสียงปืนใหญ่แล้วก็เสียงการปะทะกันดังขึ้นคุณผู้ชมต้องบอกว่าวิ่งหนีกันเลยนะ เอาตัวรอดไว้ก่อนเพราะว่าเสียงปืนกับเสียงการปะทะเนี่ยมันดังขึ้นมาแบบไล่หลังมาเลยค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยตั้งใจว่าจะไปสำรวจพื้นที่หลังจากที่มีชาวบ้านเขาแจ้งว่าไปเจอลูกระเบิดแล้วก็กระสุนปืนครกที่ฝั่งกัมพูชาเขายิงเข้ามาเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ในสวนค่ะจนทำให้สวนยางพารากลายเป็นพื้นที่อันตรายที่เต็มไปด้วยลูกระเบิดเลยนะคะ
ซึ่งพื้นที่บริเวณตำบลสายตะกูแห่งนี้เพราะว่าตั้งแต่มีการปะทะกันเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมามีลูกระเบิดกระสุนปืนครกตกลงมาแล้วเนี่ยกว่า 30 ลูกนะครับมีทั้งที่ระเบิดไปแล้วและยังไม่ระเบิดผู้ใหญ่บ้านบอกว่าต้องรีบตรวจสอบเลยเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวพอชาวบ้านกลับมาทำสวนยางจะอันตรายได้นะครับจะได้รับอันตรายได้และก็ดีใจที่ทราบข่าวว่าทหารไทยทวงคืนปราสาทตาควายกลับมาได้ครับ
ก็ดีใจแล้วครับที่เราทวงคืน พื้นแผ่นดินของเรา
คือปราสาทตาควาย
ครับปราสาทตะควาย แต่ก็ยังอีกบางส่วนที่เรายัง เอาคืนไม่ได้นะครับก็อยากให้เอาคืนให้ได้ ทุกพื้นที่นะครับว่าไหนๆก็ มีการปะทะกันไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ยังไงก็เอาให้จบ ให้ได้คืนมาทุกพื้นที่นะครับ
ต้องแคปอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมส่วนลูกระเบิดที่ตกค้างในพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่ EOD ก็จะมีการทำแนวเขตกันเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะกันพื้นที่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายนะห้ามประชาชนเข้าไปใกล้เด็ดขาดค่ะจากนั้นก็จะเข้าไปกู้ทำลายภายหลังนะคะก็ต้องเตือนกันชาวบ้านช่วงนี้อย่าเพิ่งเข้าไปในพื้นที่อาจจะมีระเบิดเนี่ยตกค้างอยู่อันตรายมากๆนะคะ
ครับ